สวัสดีเด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกคนนะคะอ่าสำหรับคาบสุดท้ายของวันนี้นะคะ ก็เจอกับรายวิชาภาษาจีนนะคะ ก็ยังคงให้ความรู้โดยหวังเหล่าชื่อเหมือนเดิมค่ะเด็กๆอ่าวันนี้นะคะเหล่าซือก็จะมาต่อนะคะจาก ครั้งก่อนนะคะ ล่าสุด ที่เราได้เจอกันเมื่อครั้งที่ สิบสาม นะคะ หลังจากนั้นเราก็ได้ พักการเรียนการสอนไปนะคะ วันนี้เราก็จะมาเจอกันในครั้งที่ สิบสี่ นะคะเราซื้อก็จะมาต่อในหนังสือเหมือนเดิมนะคะ ให้นักเรียนเตรียมหนังสืออี้ฮั่นหยี่เล่มนี้ขึ้นมาค่ะอ่าเล่มนี้นะคะใช้สำหรับน้องป สอง ค่ะ เตรียมหนังสืออุปกรณ์การเรียนนะคะดินสอยางลบให้เรียบร้อยนะคะ เตรียมความพร้อมให้เรียบร้อยนะคะ วันนี้หลังจากที่เราได้ทำแบบฝึกหัดไปนะคะ เมื่อครั้งก่อนในหน้าสิบ สิบหก สิบเจ็ด ใช่ไหมคะอ่าวันนี้ก็ยังคงอยู่ในหน้า สิบเจ็ด เนาะในส่วนของคำศัพท์ด้านล่างนักเรียนเปิดไปหน้า สิบเจ็ด เลยนะคะ ว่าวันนี้เราจะมาเรียนอะไรกันนะคะ วันนี้เราซื้อจะมาสอนคำศัพท์นะคะ ในหน้าที่ สิบเจ็ด ค่ะ อ่าหน้านี้นะคะ ตารางคำศัพท์อยู่ด้านล่างนะ เป็นคำศัพท์ที่เราเคยเรียนและสะกดผ่านมาแล้วเหมือนกันนะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะมีกิจกรรมให้นักเรียนทำมีการบ้านให้นักเรียนทำด้วยนะคะ ในหน้านี้ในส่วนของคำศัพท์ด้านล่างนะคะ มีทั้งหมดกี่คำเอ่ย一二三四五六七八九十十一十二十三สิบสามคำนะคะอ่าเดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยนะคะสิบสามคำนี้วิธีการสะกดเป็นแบบไหนคำแปลคืออะไร ให้นักเรียนจดบันทึกนะคะ ลงในหนังสือให้เรียบร้อยนะคะค่ะอักษรพินอินก็มีอยู่แล้วนะคะ เราซื้อขึ้นชาร์ตเป็นอักษรพินอินไปให้นั้นนะคะ เป็นการเรียนการสอนที่เราซื้อจัดไปให้ แต่นักเรียนมีอยู่แล้ว นักเรียนไม่ต้องบันทึก นักเรียนแค่จดบันทึกคำแปลให้เรียบร้อยนะคะ ในส่วนของคำแปล เราไปดูคำแรกกันเลยดีกว่าค่ะ อ่าสำหรับคำแรกนะคะเชียนปีเชียนปีแปลว่าดินสอนะคะ วิธีการสะกดค่ะชีอีอันเชียนนักเรียนสะกดตามด้วยนะคะ ชีอีอันเชียน โปอีปี โปอีปี เชียนปีดินสอ โอเคค่ะเชียนปีแปลว่าดินสอนะคะ จดบันทึกให้เรียบร้อยด้วยค่ะเด็กๆอ่าจดไม่ทันก็กดหยุดค้างไว้ก่อนนะคะ ต่อไปคำที่สองค่ะ 第二นะคะจัวจืวิธีการสะกดค่ะจืวัวจัว สะกดตามนะคะจืวัวจัว จือีจื จือีจื จัวจืโต๊ะ จัวจืโต๊ะค่ะโอเค ต่อไปค่ะ上边นะคะ上边是岸上是岸上โปอีอันเปียนโปอีอันเปียน上边ด้านบนค่ะ上边แปลว่าด้านบนนะคะ ต่อไปค่ะชูชื่ออูชูสะกดตามนะคะชื่ออูชูชูแปลว่าหนังสือค่ะ ต่อไป椅子椅子อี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 จืออีจือ椅子椅子เก้าอี้ค่ะ椅子แปลว่าเก้าอี้ค่ะเด็กๆ ต่อไปค่ะ下边วิธีการสะกดนะคะ下边 C E R 下สะกดตามนะคะ C E R 下ต่อไปค่ะ โป อีอันเปียนโป อีอันเปียน下边下边แปลว่าด้านล่างค่ะ下边นะคะ แปลว่าด้านล่าง โอเค เมื่อกี้มี上边ด้านบนนะคะ นี่下边ด้านล่างค่ะคำต่อมาค่ะ尺子吃以尺กดตามค่ะ吃以尺子一子尺子尺子แปลว่าไม้บรรทัดนะคะ ถัดมาค่ะเตออ่ะคำนี้นะคะ电视电视วิธีการสะกดค่ะเตออีอันเตียนสะกดตามนะคะเตออีอันเตียน是意是是意是电视电视แปลว่าทีวีนะคะหรือโทรทัศน์ ต่อมาค่ะ ดูตามในหนังสือเลยนะคะ จดตามไปนะคะ คำที่เก้า ชูเปา ชูเปา วิธีการสะกดคำค่ะ ชื่อ อู ชู ชื่อ อู ชู โป อาว เปา โป อาว เปา ชูเปา ชูเปานะคะ แปลว่ากระเป๋าหนังสือ ต่อมาค่ะ ฝังเจียน ฝังเจียน วิธีการสะกดนะคะ เด็กๆ อ่ะ ตั้งใจฟังนะ โป อ่าง ฝาง โป อ่าง ฝาง จี อี อัน เจียน จี อี อัน เจียน ฝังเจียน ห้องค่ะ ฝังเจียน แปลว่าห้อง ต่อมาค่ะ หลี่เมี่ยน เล อี หลี่ เล อี หลี่ โม อี อัน เมี่ยน โม อี อัน เมี่ยน หลี่เมี่ยน ด้านในนะคะ หลี่เมี่ยนก็คือด้านใน ต่อไปค่ะ เป่ยจิง วิธีการสะกดค่ะ โป เอ เป โป เอ เป จี ยิง จิง จี ยิง จิง เป่ยจิง ปักกิ่งค่ะ ต่อไปค่ะ 商店 อ่า เป็น 商店 คำสุดท้ายใช่ไหมคะ 商店 วิธีการสะกดนะคะ ชื่ออังชัง ชื่ออังชัง เต อี อัน เตียน เต อี อัน เตียน 商店 商店 แปลว่าร้านค้าค่ะ 商店 แปลว่าร้านค้า อ่า เดี๋ยวเราซื้อ ผู้สีอีเปียนทบทวนอีกรอบนะคะ อ่าเราซื้อกดทบทวนให้อีกรอบนึงค่ะ อ่าโอเคคำแรกค่ะ เดี๋ยวให้นักเรียนออกเสียงตามเราซื้อนะคะ พร้อมคำแปลเชียนปี่ดินสอ เก่งมากค่ะ 桌子โต๊ะ 上边ด้านบน 书หนังสือ 书หนังสือ 椅子เก้าอี้ 下边ด้านล่าง 尺子ไม้บรรทัด 电视โทรทัศน์ 书包กระเป๋าหนังสือ 房间ห้อง 里面ด้านใน 北京ปักกิ่ง 商店ร้านค้า อ่าโอเคนะคะอ่าสำหรับวันนี้เราซื้อมีการบ้านนะคะ有作业ด้วยนะคะ ให้นักเรียนทำนะคะ อัดคลิปวิดีโอส่งมาให้เราซื้อนะคะ ในอ่า ให้นักเรียน อัดคลิปการสะกดคำนะคะ พร้อมคำแปลหน้าที่ สิบเจ็ด มาหนึ่งคลิปนะคะ สิบสาม คำนะ อ่า วิธีการทำนะคะ ก็แนะนำตัวแนะนำชื่อด้วยนะคะ แล้วก็สะกดคำตั้งแต่คำแรกเลย สะกดเสร็จอ่านแล้วก็แปลมานะคะ ตัวอย่างเช่นอ่าอย่างเช่นเราซื้อยกตัวอย่างคำแรกนะคะ เชียนปีนักเรียนก็สะกดนะคะอ่านักเรียนก็แนะนำตัวนะคะ นีห่าวนะคะ แล้วก็บอกชื่อตัวเองมาเด็กหญิงเด็กชายนามสกุลอะไรอยู่ชั้นปไหนทับไหนนะคะ แล้วก็จะมาสะกดคำศัพท์หน้าที่ สิบเจ็ด นะคะ ก็เริ่มนะคะ ก็จะเป็นชีอีอันเชียนโปอีปีเชียนปีดินสอ ก็จะประมาณนี้นะคะ ให้นักเรียนทำแบบนี้ทุกคำเลย สะกดนะคะ ให้สะกดไม่ใช่อ่านคำศัพท์นะคะ ให้สะกดทุกคำนะคะ สะกดก็คือการนำพยัญชนะสระวรรณยุกต์มาผสมเสียงเข้าด้วยกันตามที่เราสื่อสอนไปเลยนะคะ ให้นักเรียนสะกดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ทำคลิปมาส่งเราซื้อด้วยนะคะอ่าให้นักช่วงนี้ให้นักเรียนแอดไลน์เราซื้อใหม่ด้วยนะคะ ที่เราซื้อเข้าไปให้ผู้ปกครองติดตามด้วยนะคะ เพราะว่าเนื่องจากไลน์เราซื้อไลน์เก่ามีปัญหานิดนึงนะคะ เดี๋ยวในการส่งงานก็ให้ผู้ปกครองแอดไลน์ที่เราซื้อส่ง คลิปการสอนนี้ไปเลยนะคะไลน์ตัวนี้เลยแล้วก็แอดมาใหม่นะคะแล้วสำหรับการบ้าน ของใครที่ยังค้างคาอยู่หรือที่ส่งมาแล้วเราซื้อไม่อ่านนะคะก็ต้องขออภัยด้วยเนื่องด้วยนะคะระบบไลน์ของเราซื้อมีปัญหาค่ะตอนนี้เราซื้อใช้ไลน์ใหม่อยู่นะคะให้ผู้ปกครองช่วยแอดไลน์ใหม่แล้วก็ช่วยส่งงานที่เราซื้อยังไม่อ่านแล้วก็ให้ส่งกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับวันนี้นะคะใจเจียนให้นักเรียนไปฝึกทำคลิปให้เราซื้อนะคะใจเจียนบ๊ายบาย